สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยสูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานมาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ งวดนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็น่าลุ้นเลยนะคะ งวดนี้น่าลุ้นค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ถืกใจอีสอยค่ะจ้ะ เอามาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ท่านที่สอบถามมานะคะ ท่านที่สอบถามมานะคะ ทำไมถึงดูคลิปไม่ได้แอดว่าสั่นเนาะ คลิปที่ดูยังไม่ได้นะคะ เป็นคลิปที่แอดยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยให้ FC ทางช่องได้รับชมรับฟังนะคะ แต่คือเราปล่อยคลิปปกตินะคะ แต่ว่าถ้าว่างๆนะคะ แอดก็ทำไว้นะคะ เพราะว่าถ้าทำไว้ตอนที่จะปล่อยเลยมันไม่ทันค่ะ ไหนจะมาโหลดคลิปบางทีก็เน็ตตายนะคะ เน็ตตาย <laughs> เน็ตบ้านแอดไม่โอเคเลยนะคะ เน็ตตายนะคะ บางทีฝนตกฟ้าร้องนะคะ เราต้องโหลดคลิปไว้นะคะ แล้วก็ให้เขาตรวจสอบนะคะ ท่านที่อยากรับชมรับฟังนะคะ แนวทางก่อนใครนะคะ ก็ไปสมัครกับ YouTube ได้นะคะ อันนี้ท่านที่ไอ้นี่นะคะ แต่ว่าแอดปล่อยให้ชมตามปกติเลยนะคะ ปล่อยให้รับชมรับฟังตามปกติค่ะ ถึงเวลานะคะ อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ เราก็จะทยอยปล่อยแนวทางเลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ช่องของแอดนะคะ จะปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยเสาร์อาทิตย์นะคะ อาจจะแม่นบ้างนะคะ ไม่แม่นบ้างนะคะ งวดที่ผ่านมาก็สลบสไลด์กันเป็นแถวนะคะ <laughs> ว้าย ไปส้นกะเลขดังเนาะค่ะเนาะ งวดนี้นะคะ ขอ FC นะคะ มาโปรดมาผายอันบอกเลขดังแอดแหน่เด้อจ้ะ ดังตัวไหนนะคะ รบกวนอันฝ่ายหาเลขนะคะ บอกแอดแหน่จ้ะ <laughs> โอ้ย อันปานใดก็ยังพากันไปอยู่เนาะ รู้ทั้งรู้ว่ามันจะหลุดนะคะ แต่ว่าของนางก็ไม่เกินความคาดหมายนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นงวดที่ถ้าตามสถิตินะคะ ตามสถิติก็คือต้องหลุดนะคะ ต้องหลุดนะคะ แต่ว่าถ้ามันไอ้นี่อีกนะคะ คือทำไมไม่ทำใหม่ มันก็ยังเดินบ้างไม่เดินบ้างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวลองดูนะคะ ลองดูงวดนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงก็เบาๆกันนะคะ ห่วย เป็นงามอยู่เด้ค่ะ สวยงามพระราม 8 ได้อัดโหลดเฮา ถืกจะอีซ้อยนักว่าซั่นค่ะ นี่งวดก่อนนะคะ ดูงวดก่อนนะคะ ท่านที่บอกว่า โอ้ งวดก่อนเข้าไหมแอด ดูสถิติได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมีสถิติให้ดูนะคะ แล้วก็มีเด่นบนหลานด้วยนะคะ เด่นบนหลานให้นะคะ ดูเด่นบนก่อนเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราดูเด่นบนกันเลยนะคะ นี่นะคะ นางจะให้เด่นบน เด่นล่างหลานไม่ทำนะคะ เด่นล่างหลานหลุดนะคะ เด่นล่างนะ นางบอกว่านางทำแล้วมันหลุดว่าซั่น FC ที่ถามเด่นล่างมานะคะ นางไม่ทำนะคะ เด่นล่างมีของแอดอยู่นะคะ มีของแอดนะคะ เด่นล่างเนาะ ไอ้ที่ติ๊กไว้งวดก่อนนี่ก็คือมันชนแอดนะคะ เด่นบนหลานกับเด่นบนแอดชนกันนะคะ ที่ 314 น่าเสียดายนะคะ ที่เราไอ้นี่นะคะ นี่ 314 นะคะ ชนกันขอกับของหลานงวดก่อนนะคะ ไม่น่าเชื่อว่า 4 จะมาแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่มานานเลยนะคะ 4 นะคะ เพิ่งมาแค่งวดเดียวนะคะ ปีนี้นะคะ อันนี้เป็นงวดที่ 2 แล้วนะคะ ที่ 4 มานะคะ นี่ค่ะทุกคน งวดก่อนชนกันที่ 314 นะคะ งวดนี้หลานให้นะคะ 90236 นะคะ 90236 ค่ะ นี่คือสูตรหลานนะคะ สูตรหลานค่ะทุกคนนะคะ มีสถิติให้ดูนะคะ FC นะคะ จะได้รู้นะคะว่า อู้ พอน่าลุ้นไหมนะคะ ก็ลองดูเด้อจ้ะ ลองดูจ้ะ เผื่อชอบนะคะ เผื่อชอบ เผื่อตรงใจนะจ๊ะ เผื่อชอบ เผื่อตรงใจ เผื่อโดนใจนะคะ เอา แอดเอาสมุดสถิติไปไว้ไสเนาะ เอานี่แคปเลยนะคะ ทุกคน แคปเลยเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ ของสูตรหลานนะคะ <laughs> ถ้าเป็นงูมันก็คือสิสกตาเหรอค่ะ ทุกคน โอ้ย ห่วย มันหลายอันเนาะ เอานี่นะคะ มาดูนะคะ แนวทางของหลานนะคะ นี่เลยงวดประจำนะคะ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ เดือน 7 ปี 68 เนาะ สูตรของหลานนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ สูตรของหลานนี่เป็นบนล่างเลยนะคะ เป็นบนล่างค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย ช่วงนี้นะคะ เป็น โอ้ย ช่วงที่สูตรคลอดใหม่ๆ หรือต้องถึงวาระถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนสูตรแล้วหรือเปล่านะคะ นางก็มองมองอยู่นะคะ นางก็มองมองอยู่นะคะ เพราะว่ามันไม่ต่อเนื่องไงคะ มันเข้างวดเว้นงวดนะคะ เข้างวดเว้นงวดนะคะ แต่ว่าที่ยังไม่นี่นะคะ เพราะว่าเรารู้จังหวะนะคะ รู้จังหวะ เราเริ่มรู้ใจมันนะคะ พองวดต่อมาเราก็เบาๆ ถ้างวดนี้เข้านะคะ งวดต่อไปต้องเบาๆ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ บนล่างนะคะ ทุกคน ไปกลับนะคะ หาปากกาสีแดงไม่เจอ <laughs> ถ้าเป็นงูมันก็จะฉกตาแล้วล่ะค่ะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนมาแล้วนะคะ สูตรของหลานนะคะ เราก็มีสถิติให้ดูด้วยนะคะ มีสถิติให้ดูนะคะ สูตรของหลานนะคะ ให้ไปที่เด่น 03 จ้ะ 03 นะคะ ให้ไปที่เด่น 03 ค่ะ เป็นตะคือบ่น้อจ้ะ ห่วย เป็นตะคือบ่ มันถืกใจอีซอยแท้เด้นี่ <laughs> 02 นะคะ 09 05 นะคะ ตัวเจาะนะคะ 32 39 แล้วก็ 35 แล้วก็ 03 นี่คือตัวเด่นนะคะ นางจะให้แค่นี้นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ จะเจาะน้อยตัวกว่าลาวพัฒนานะคะ ทุกคนนะคะ เวลาเข้าเต็มๆ เลยนะคะ วินนะคะ 02593 นะคะ หรือ FC จะไปวินก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ มาดูเด่นบนนะคะ แต่ทำไมเด่นบนสวยงามพระราม 8 จังเลยนะคะ เด่นบนนะคะ 90236 นะคะ โอ้ย 23 นี่มีสิทธิ์มาด้วยกันไหมเนาะนะคะ ทุกคน 23 นี่มีโอกาสมาด้วยกันไหมนะคะ มันน่าจะมายากหรือเปล่า 23 มาด้วยกันไหมเนาะนะคะ มีติดดับใครไหมเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ หวยน่าลุ้นเลยค่ะ สูตรของหลานนะคะ สูตรของหลานงวดนี้น่าลุ้นค่ะทุกคนนะคะ สูตรของหลานนะคะ งวดนี้น่าลุ้นเลยนะคะ นี่มันเข้างวดเว้นงวดนะคะ นี่มันเข้างวดเว้นงวดเนาะ FC จะได้เห็นนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูเนาะ อ่ะ เอาใกล้ๆ นี่แหละค่ะ จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะ นี่นะคะ แคปเลยนะคะ เอานี่สถิตินะคะ ท่านที่ถามหาสถิติหลานนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดขยับออกมาให้ นี่นะคะ งวดเว้นงวดนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ไม่มีอะไรผิดพลาด งวดนี้เข้าเต็มๆ ค่ะทุกคน ดูสถิติได้เลยนะคะ ช่วงที่มันเดินงวดเว้นงวด อันนี้แอดทำให้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ปากกาสีน้ำเงินเนาะ ปากกาสีแดงมันเหมือนกันเกินนะคะ FC มองไม่ชัด เอาแฮงคือกันบาดนี่ โอ้ย ตายแล้ว เอาซ่างมันเถาะค่ะ มันผ่านมาแล้วค่ะ มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ มันเข้างวดเว้นงวดนะคะ ทุกคนดูนะคะ ตามสถิติเลยนะคะ นี่งวดเว้นงวด เห็นบ่เนี่ย ตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเดินดีนะคะ เดินดีเดินดีมาตลอดเลยนะคะ จนถึงเดือนมีนานะคะ พอเดือนเมษามาปุ๊บนะคะ 1 เมษาเลยนะคะ หลุดนะคะ พองวดต่อมา 16 เมษาใช่ไหม เข้าเต็มๆ นะคะ แล้วงวดต่อมาก็หลุดอีกนะคะ นี่เห็นบ่ เข้างวดเว้นงวด งวดเว้นงวดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เข้าเต็มๆ เลยนะคะ ก็โกยงวดที่ผ่านมาแอดก็ถึงบอกนะคะ ว่าให้เบาๆ นะคะ เบาๆ เลยนะคะ สูตรหลานนะคะ เบาๆ เลยค่ะ งวดนี้นะคะ ไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ชาบูหมูกระทะสั่งรอเลยค่ะ 03 นะคะ 03 ค่ะ วินนะคะ 02593 ค่ะ นางจะให้แค่นี้นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยนี่จะไม่เยอะนะคะ จะน้อยตัวนะคะ จะน้อยตัวน้อยชุดนะคะ บ่คือลาวพัฒนาค่ะ เพราะว่ามันบ่พัฒนา เอานี่นะคะ ทุกคนแคปเลยนะคะ วินนะคะ 02593 นะคะ 02593 เด่น 03 02 09 05 นะคะ 03 32 39 35 นะคะ แล้วก็ 30 ถึงจะอีกซอยนักนะคะ เด่นบนนะคะ 0 9 0 2 3 6 นะคะ เด่นบน 9 0 2 3 6 สูตรล้านนะคะ เป็นสูตรบนล่างแล้วก็ไปกลับนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้แนวทางปังๆเด้อค่ะ ขอให้มาเต็มๆค่ะงวดนี้โอ้ยถึงจะอีซอยนักนะคะ สวัสดีค่ะ